สวัสดีค่ะ พบกับแก้ว Fin ไนเช่นเคยค่ะ วันนี้สาวๆหลายท่านอาจจะเคยมีปัญหาเกี่ยวกับผมร่วงทำให้รู้สึกไม่ดีเลย วันนี้มีคุณประโยชน์ของซิงค์แล้วก็เจ้าของช่องก็ลองทานเองนะคะ แล้วเห็นผลด้วย ประโยชน์ของซิงค์นะคะ เป็นแร่ธาตุสังกะสี มีแร่ธาตุที่สำคัญจำเป็นต่อร่างกายนะคะ หาซื้อได้ทั่วไปตามร้านค้าทั่วไปนะคะ ซึ่งจะช่วยบำรุงเส้นผมนะคะ หนังศีรษะแล้วก็เล็บด้วย ทานเป็นประจำทุกวันจะเห็นผลยิ่งขึ้นนะคะทุกคน วันนี้แอดนำแบบเม็ดฟูนะคะ มาลองกินดู รอบที่แล้วก็ซื้อเป็นแบบเม็ดนะคะ มาทานแต่ว่าแบบซิงค์เนี่ยแบบ ที่จะชงง่ายๆ คือชงใส่น้ำเนี่ยเพิ่งลองเป็นครั้งแรก เดี๋ยวมาดูวิธีการชงค่ะ เขาก็จะเป็นเม็ดกลมๆอย่างนี้ ตักน้ำมาหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็หย่อนลงไปได้เลยง่ายๆสำหรับท่านใดที่ชอบทานแบบดื่มนะคะ ก็สามารถหามาทานเป็นเม็ดฟูได้เลยนะคะ ส่วนท่านใดที่กินแบบน้ำยากแล้วก็ก็เขาก็มีแบบเม็ดนะคะ ทานอย่างนี้เป็นประจำทุกๆวันนะคะ ก็จะเห็นผลแน่นอนค่ะ ผมที่เคยหลุดร่วงเนี่ยก็จะหายเป็นปลิดทิ้งแน่นอนค่ะ หากใครใช้แล้วเห็นผล คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ